กองทุน LTF ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือนและผู้ที่ต้องการอยากจะใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี สร้างโอกาสในการออมเงิน เพิ่มโอกาสจากการลงทุน ได้รับผลตอบแทนที่น่าสนใจ ฟังแบบนี้แล้ว อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เรามีมาแนะนำค่ะ
ขั้นแรก ศึกษารายละเอียด เสริมสร้างความรู้
LTF ก็คือกองทุนรวมหุ้นระยะยาว อันนี้เกิดมาที่หลังนะครับ เกิดมาในปี 2547 จัดตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์หลักๆ 2 อย่าง ก็คือต้องการเพิ่มผู้ลงทุนสถาบันที่ สร้างเสถียรภาพให้ตลาดหุ้นมากขึ้นนะครับ ให้มีสัดส่วนมากขึ้น ไม่ให้กองตลาดหุ้นไทยเนี่ยผันผวนไปตามการขึ้นลง หรือว่าการซื้อขายของผู้ลงทุนรายย่อยหรือต่างประเทศเพียงเท่านั้น
ขั้นต่อมา สร้างแรงจูงใจก่อนลงทุน
ผู้ลงทุนระยะยาวจะเป็นผู้ลงทุนที่มีการซื้อขายนะครับ มีการลงทุนตามหลักการ แล้วก็มีการลงทุนในระยะยาว ไม่ใช่ซื้อขายรายวันนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือต้องการให้คนไทยได้เรียนรู้ถึงการประโยชน์ของการลงทุนในหุ้นระยะยาว ผ่านหลักการที่ถูกต้องผ่านกองทุนรวม วัตถุประสงค์ 2 อย่างนี้นะครับ จูงใจให้กับผู้ลงทุนโดยการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี เพื่อจูงใจให้บุคคลต่างๆ ลงทุนแล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ประโยชน์ของ LTF เราเห็นผลของมันหลังจากที่มี LTF มากขึ้นนะครับ สัดส่วนของการลงทุนในตลาดหุ้นจากผู้ลงทุนสถาบันในส่วนของกองทุนรวมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นตัว balance ไม่ให้ลดความผันผวนของตลาดหุ้นไปได้
ขั้นสุดท้าย ยอมรับความเสี่ยงก็เริ่มต้นได้
อีกขณะเดียวกันคือทำให้ผู้ลงทุนจำนวนมากนะครับได้เรียนรู้ แล้วก็รู้ว่าการลงทุนในหุ้นระยะยาวนั้นมีประโยชน์จากเขา ถ้าเขารู้สึกว่าเขายอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเหล่านั้นได้นะครับ อีกประการหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่า แม้ว่าปัจจุบันมีคนเรียนรู้ใน LTF มากขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ลงทุนหน้าใหม่ๆ หมายถึงบุคคลที่จบใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งเริ่มเสียภาษี บุคคลเหล่านี้ยังต้องการการเรียนรู้แล้วก็ความเข้าใจนะครับ การให้สิทธิประโยชน์ภาษีจูงใจให้บุคคลเหล่านี้ได้เข้ามาในระบบตรงนี้จึงคิดว่ายังเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญอยู่ครับ
LTF หรือกองทุนหุ้นระยะยาว เพื่อประหยัดภาษีนั้น ถือเป็นโอกาสสร้างการออม ใช้ระยะเวลามาเป็นตัวถัวเฉลี่ย ลดภาระในการติดตามข้อมูลที่มีผลต่อราคาสินทรัพย์ ผ่านการบริหารอย่างเชี่ยวชาญของผู้จัดการกองทุน แต่คุณผู้ชมเองยังจำเป็นต้องศึกษาข้อมูล เพื่อมองแนวโน้ม ประเมินสถานการณ์เพื่อสร้างผลตอบแทน ให้เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ค่ะ